สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley ไอ ที
สวัสดีครับ OverclockZoneTV วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในพื้นที่ของการแกะกล่องการ์ดจอเช่นเคยครับ ผมมีการ์ดอยู่หนึ่งตัวครับ เป็น Quadro สี่ร้อย เป็นการ์ดที่เอาไว้ตัดต่อภาพหรือ render ภาพไม่ว่าจะเป็น สอง มิติหรือ สาม มิติก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆที่ติดมาหลังตัวกล่องสำหรับการ์ดตัวนี้นะครับ Format Factor ก็คือขนาดของตัวการ์ดนะครับ เป็นการ์ดแบบ Low Profile หรือว่าการ์ดครึ่งใบ Frame Buffer Memory หรือว่าขนาดของตัว Memory การ์ดตัวนี้ก็คือ ห้าร้อยสิบสอง เมกเป็นแรมแบบ ดี ดี อาร์ สาม Interface ของแรมก็คือ หกสิบสี่ บิตเท่านั้น Bandwidth ของแรมอยู่ที่ สิบสองจุดสาม กิกะไบต์ per sec การเชื่อมต่อออกสู่ Display นะครับก็เป็น ดี วี ไอ ไอ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ ดี พี หรือว่า Display Port อีกหนึ่ง พอร์ตนะครับ อัตราการกินพลังงานเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง วัตต์เท่านั้นเอง หรือ peak ก็อยู่ราวๆ สามสิบห้า ไม่เกิน สี่สิบ ราวๆนี้นะครับ Core Shader หรือว่า CUDA Core ก็คือ สี่สิบแปด Core Interface การเชื่อมต่อก็คือ พี ซี ไอ Express สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ สิบหก หรือว่า สิบหก เอ็กซ์ นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตัวการ์ดกันครับว่า Quadro สี่ร้อย หน้าตาเป็นยังไงนะครับ หน้าตาตัวการ์ดนะครับ ทางด้านหน้าการ์ดเป็นสีเขียว low profile ครับ หรือว่าการ์ดขนาดเล็กครึ่งใบนั่นเองนะครับ Heat Sink เป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับ มีพัดลม ห้า เซน โลโก้ LEADTEK โลโก้ Quadro ตัว Heat Sink กินพื้นที่ของตัวการ์ดไปราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าประมาณครึ่งใบแล้วนะครับ ปลั๊กพัดลมเป็นปลั๊กแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ทำการควบคุมพัดลมได้ ช่วยในเรื่องของเสียงรบกวนจากพัดลมนั่นเอง capacitor หรือว่า C ทุกตัวเป็น solid นะครับ มีด้วยกัน หก ตัว ภาคจ่ายไฟเล็กๆ ก็จะอยู่ตรงนี้แค่นี้นะครับ ด้านข้างตัวการ์ดครับ ใช้พื้นที่ในการติดตั้งทั้งหมดเพียง หนึ่ง สล็อตเท่านั้น เหมาะสำหรับนำไปติดตั้งในเคส เอช ที พี ซี หรือว่าเครื่องเล็กๆ แบนๆ นั่นแหละครับ โลโก้ Quadro สี่ร้อย ด้านหลังตัวการ์ดครับ ก็เป็นสีเขียวปีเหมือนเดิม ไม่มีตำแหน่งวางเม็ดแรมแต่อย่างใด เพราะว่าเม็ดแรมถูกวางไว้ด้านหน้าตัวการ์ดหมดแล้ว พอเชื่อมต่อสู่ display นะครับ ดี วี ไอ หนึ่ง พอร์ต ดี พี พอร์ต หรือว่า Display Port อีก หนึ่ง พอร์ต ถ้าเราหยิบ Low Profile Bracket มาเนี่ย เทียบกับ Bracket ธรรมดาเนี่ยเห็นได้ว่าขนาดห่างกันพอสมควรสำหรับ Quadro สี่ร้อย ตัวนี้ครับ เป็นการ์ดเล็กๆ แต่ว่าประสิทธิภาพมันไม่ได้เล็กตามตัวเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะเริ่มทำงานด้านตัดต่อหรือว่า Workstation กราฟิกทั้งหลายแหล่นะครับ ตัวนี้น่าสนใจครับ คุ้มแน่นอนครับสำหรับ Quadro สี่ร้อย ตัวนี้สำหรับผลการทดสอบติดตามผ่านรีวิวหน้าเว็บ OverclockZone ได้เร็วๆนี้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Deva Natural ครับ ที่ส่งการ์ด LEADTEK Quadro สี่ร้อย มาให้กับเรานะครับ วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในเทปถัดไป สวัสดีครับ